เวลาเราพูดถึงเงินกู้ SME หรือคนที่เริ่มธุรกิจเล็กๆจะกลัว
สิ่งหนึ่งที่จะกำจัดความกลัวได้คือมีความรู้เรื่องการเงิน มีความรู้เรื่องการบริหารจัดการหนี้และใช้เงินก้อนนี้ทำธุรกิจให้เติบโต สินเชื่อหรือเงินกู้วินมองว่ามันเป็นทุน มันเป็นเครื่องมือ ที่หลายคนชอบลืมคิดเลย คือต้นทุนเวลา วันนี้พี่รอเก็บเงิน พี่จะเปิดร้าน1สาขา พี่ต้องเก็บเงิน1ล้านบาท แต่วันนี้แบงค์บอกพี่มี1ล้านใช่ไหมเดี๋ยวผมให้อีก1ล้าน2สาขาทีเดียวเลยนะ ถ้าวันนั้นพี่เงินพี่ใช้เวลากี่ปีกว่าจะเก็บได้ SME อาจจะชอบเข้าใจผิดคิดว่าถ้าจะไปขอสินเชื่อแบงก์ต้องมีหลักประกันทำธุรกิจต้องทำ3ปีขึ้นไปถึงจะขอสินเชื่อได้ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด
เวลาเราพูดถึงเงินกู้หรือว่าสินเชื่อเนี่ย SME หรือคนที่เริ่มธุรกิจเล็กๆจะกลัวเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีฉันต้องไปเป็นหนี้ธนาคารมีแล้วฉันจะเอาเงินไปคืนเขาได้หรือเปล่าแล้วก็เวลาจะเดินเข้าธนาคารเราจะกลัวมากกว่าเราจะกล้าแต่เราลองมาคิดดูดีว่าทำไมเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่หรือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ทุกคนไม่เห็นมีใครทำธุรกิจด้วยเงินสดเลยอะวันนี้อยากจะมาเข้าใจวิชาเงินกู้กันก็เลยคิดถึงใครไม่ได้ครับนอกจากวินซึ่งคุณวินทำช่องสร้างธุรกิจโดยไม่ใช้เงินตัวเองสไตล์วินวินชื่อยาวมากแต่มันบ่งบอกเลยว่าเราจะสามารถสร้างธุรกิจโดยไม่ใช้เงินตัวเองนั่นหมายถึงใช้เงินคนอื่นได้จริงๆหรอหมายถึงอะไรทำไมอยู่ดีๆทำช่องสร้างธุรกิจโดยไม่ใช้เงินตัวเองมันย้อนแย้งกับความเชื่อของคนทั่วไปนะ
โอเคคำว่าไม่ใช้เงินตัวเองอะเข้าใจก่อนนะว่าไม่ได้หมายความว่าไม่มีเงินเลย คือในการทำธุรกิจคือเราต้องมีเงินทุนบ้าง แต่ทีนี้คำว่าไม่มีเงินแล้วเรามีอะไรล่ะ อย่างตอนของวินอะตอนที่ทำธุรกิจอะคือเราไม่มีเงินทุน วินทำธุรกิจปั๊มน้ำมัน ซึ่งต้องก่อสร้างทีหนึ่ง50 ล้าน
ลงทุน50ล้านมันไม่มีเงินเลยแล้วเขาจะปล่อยแฟรนไชส์ได้ไงเราซื้อแฟรนไชส์
ใช่ เราซื้อแฟรนไชส์ค่ะ ซื้อแฟรนไชส์แล้วครบวงจรด้วยมีร้านสะดวกซื้อมีร้านคาเฟ่ด้วย
ที่บ้านมีตังค์อยู่แล้วเปล่า
ไม่มีตังค่ะ เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่บ้านไม่ได้ทำธุรกิจใหญ่โตเลย แต่ทีนี้คำว่าไม่มีเงินทุน แต่เราอะเคยอยู่แบงก์มาก่อน
อ๋อ นี่คือพนักงานแบงค์
ใช่ เป็น RM ที่เป็นคนวิเคราะห์ก่อนการอนุมัติสินเชื่อคือวินัยจะเห็น
แบงค์เขาไม่เรียกเซลล์
ไม่ใช่
แบงค์เขาเรียก RM
RM Relationship Manager คือเป็นผู้ดูแลความสัมพันธ์ลูกค้าผู้ประกอบการ คือเราจะเห็นทั้งฝั่งเจ้าของธุรกิจ และเห็นทั้งฝั่งแบงก์เราต้องเปิดโอกาสให้เจ้าของในขณะเดียวกันวินก็ต้องปิดความเสี่ยงให้กับแบงก์ด้วย
ใช่เพราะถ้าเราไปเอาลูกค้าใครมาก็ไม่รู้เกิดหนี้เสียมีผลต่อธนาคารอีก
ถูกต้องอัน
ในขณะเดียวกันถ้าเราปฏิเสธหมดเราก็ไม่เกิดเป้าธุรกิจของลูกค้าก็ไม่เติบโต
ใช่ ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้วินเห็นว่า อ๋อ แบงก์อะอนุมัติสินเชื่อหรือให้สินเชื่อกับคนทำธุรกิจแบบไหน สิ่งที่วินเริ่มทำปั๊มอะวินไม่ได้เริ่มจากปั๊มมาก่อนนะ วินเริ่มจากการที่เราจะมีเงินทุนมาทำธุรกิจได้ยังไง ก็เลยผุดเป็นไอเดียธุรกิจนี้
โอเค ตอนนั้นมีเงินแค่ไหนอ่ะ
มีเงินเก็บน้อยมากเป็นหลักแสน คือวินก็มีนายทุน
โอเค
ที่ให้เขาอะมาร่วมลงทุนคือก่อสร้างไปก่อน แต่ทั้งหมดในการทำปั๊มน้ำมันอะเราใช้เงินแบงก์หมดเลย
อ๋อแต่เราต้องมี สิ่งที่เรียกว่าเครดิตบางอย่าง ซึ่งวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้มีมากถูกไหมแต่เราก็ไป partner กับคนที่คิดว่ามีในสิ่งที่เราไม่มี เรามีในสิ่งที่เขาไม่มี
ใช่ ถูกต้อง
จริงๆมันก็คือหลักการพื้นฐานของการหาหุ้นส่วนด้วยแหละ
คือเรามี feasibility เรามีแผนแล้วเราทำให้เขาแบบทั้งนักลงทุนทั้งแบงก์เข้าใจว่าถ้าเราขอสินเชื่อเขาจะได้เงินคืนยังไง
อ๋อ
เพราะว่าแบงก์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะกู้เงินขนาดไหนแต่เขาสนใจว่า
เขาสนใจว่าเขาจะได้เงินคืนหรือเปล่า
ถูกต้องเนี่ยคือหลักเพราะฉะนั้นน่ะคำว่าเขาจะได้เงินคืนหรือเปล่าอะไรที่ทำให้เขาเชื่อว่าเขาจะได้เงินคืน
เอาจริงๆมันก็เหมือนหลักการของสตาร์ทอัพนะวันนี้เนาะสตาร์ทอัพนะวันนี้เรามีไอเดียเรามีโนว์ฮาวบางอย่างแต่เราไม่มีทุนเราไม่มี connection เราก็ต้องไป pitching กับนักลงทุนให้เขามาลงกับเราในสัดส่วนหุ้นที่ตกลงกันวิธีการเดียวกันเลย
ใช่ ใช่
เปลี่ยนจากนักลงทุนเป็นธนาคาร
ถูกต้องค่ะใช่
เปลี่ยนจาก co-founder เป็นหุ้นส่วน
ถูกต้องเปลี่ยนจากเงินทุนตัวเองเป็นเงินทุนของแบงก์
เราสามารถเอาหลักการนี้มาใช้กับ SME บ้านๆแบบผมได้ไหมที่แบบไม่ได้มีเงินทุนอะไรขนาดนั้นเลยแต่เราแบบอยากทำร้านแบบนี้อยากทำธุรกิจร้านสะดวกซักแบบนี้อยากทำร้านสะดวกซื้อแบบนี้
สามารถทำได้พี่ต่อ SME อาจจะชอบเข้าใจผิดคิดว่าถ้าจะไปขอสินเชื่อแบงก์ต้องมีหลักประกันทำธุรกิจต้องทำ3 ปีขึ้นไปถึงจะขอสินเชื่อได้อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด
รู้สึกว่าวันนี้เป็นเวลาที่ SME ต้องการเงินสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยพยุงธุรกิจขยายธุรกิจเอาเรียกว่าไม่ใช้เงินกู้ใช้เงินกู้คลิปนี้ก็เลยสนับสนุนโดยธนาคาร SME D Bank ครับหรือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าเฮ้ยต่อมาช่วยทำคอนเทนต์ให้ความรู้ผู้ประกอบการหน่อยดีวันนี้เขาเข้าใจคำว่าสินเชื่อผิดเขาเข้าใจคำว่าเงินกู้ผิดอะถ้าเราสามารถมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือทางการเงินได้อะเราสามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจได้จริงวันนี้เลยเป็นที่มาที่เราคุยกับวินกันคำถามแรกเลยเงินกู้หรือสินเชื่อจริงๆมันคืออะไรอ่ะ
คือถ้าในมุมนักการเงินหรือนักธุรกิจมันคือเงินทุนที่ทำให้ธุรกิจเติบโตต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องรอเก็บเงินมันคือเงินที่ใช้ในการสร้างโอกาสแล้วก็มันก็เป็นทุนของธุรกิจหลายคนอาจจะมองว่าเงินกู้มันคือภาระมันคือเป็นหนี้
เอาถูกดีก็อยู่ดีๆเราก็ต้องเสียดอกไม่ถูกด้วยนะเอาแบบสมมุติสินเชื่อบ้านเนี่ยเราเคยได้ยินมาตลอดเลยเราซื้อบ้านมาเท่าไหร่ผ่อน30 ปีราคาบ้านอ่ะ2 เท่า
แต่ถ้าวันนี้พี่ต่อทำธุรกิจดอกเบี้ย 7% ต่อปีแล้วก็ได้ผลตอบแทน 15% ต่อปีขอแบ่งดอกเบี้ยให้แบงก์ 7% ต่อปีแล้วพี่ต่อไป 7% อ่ะ
ก็ยังเหลือ8ก็ยังเหลือ 7 8
ใช่ 7-8% จากที่พี่ต่อไม่เคยมีรายได้ตรงนี้เลยนะแต่เขาให้เงินทุนพี่อ่ะเพื่อมาทำธุรกิจ
อ๋อ
2คือที่หลายคนชอบลืมคิดเลยคือต้นทุนเวลาวันนี้พี่รอเก็บเงินพี่จะเปิดร้าน1สาขาพี่ต้องเก็บเงิน1ล้านบาทแต่วันนี้แบงก์บอกพี่มี1ล้านใช่ไหมเดี๋ยวผมให้อีก1ล้าน2สาขาทีเดียวเลยนะถ้าวันนั้นพี่ต้องรอเก็บเงินพี่ใช้เวลากี่ปีกว่าจะเก็บได้
เผลอๆเราอาจจะสามารถวันหนึ่งนะเอากำไรที่ได้จาก2สาขาเปิดสาขา3ได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเนี่ยพี่ เราแข่งกับคู่แข่งด้วย ถ้าวันนั้นเราแย่งส่วนแบ่งการตลาดไม่ได้ ลูกค้าก็ไปกับคู่แข่งหมดแล้ว วันนั้นคู่แข่งเขาไม่ใช่คู่แข่งเราแล้วนะ
แต่อยู่ดีๆอ่ะตอนที่เราเปิดร้านเองอ่ะเราจะเปิดร้านปิดร้านยังไงก็ได้แต่ถ้าเราต้องไปเอาสินเชื่อจากธนาคารหรือเงินกู้มาเนี่ยหุยแล้วเราจะหยุดได้เหรอแล้วเราจะ
คนมาถามวินพี่ต่อเขาไม่เคยขอสินเชื่อมาก่อนเลยเขาไม่เคยกู้เงินมาก่อนเลยแต่ที่บ้านเขาธุรกิจเป็นร้อยล้านเลยนะและเขามาถามว่าไม่เหนื่อยเหรอที่ทำงานทุกวันและจ่ายดอกเบี้ยให้แบงก์จากการที่วินเคยให้คำปรึกษาเจ้าของธุรกิจหลายคนอ่ะคุณแค่ไม่มีแผนในการกู้ก่อนการกู้และไม่มีแผนในการใช้เงินกู้พูดง่ายๆคือเราต้องมีแผนในการที่ว่าเงินครั้งนี้ที่เราจะขอกู้มาเนี่ยสมมุติของวินทำปั๊ม50 ล้านเอาไปลงทุนตรงไหนบ้างก่อสร้างอะไรบ้างเอาไปซื้อแฟรนไชส์อะไรบ้างใช้ไปกับอะไรบ้างอันนี้เราจะเห็นภาพหมดแล้วว่าเราใช้เงินไปกับอะไร
อืม
2 และอะไรที่เราจะจ่ายหนี้คืนแบงค์ได้
อืม
นั่นคือรายได้ต้นทุนกำไรและ cash flow ที่จะจ่ายคืนได้ถูกไหมพี่
อืม
ถ้าสมมติเราไม่เห็นตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าแผนเราไม่ดีมันทำให้เรากลับมาดูแผนธุรกิจตัวเองในขณะเดียวกันนะที่หลายคนลืมคิดคือแผนตัวนี้มันถูกส่งไปที่แบงค์แบงค์ไม่ใช่คนโง่เขา
แบงค์มีตัวอย่างการปล่อยสินเชื่อธุรกิจประเภทนี้มาเยอะมากพอ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเขาให้แบงค์เนี่ยจะมองจากเจ้าของคือเจ้าของจะมองเห็นแค่กำไรแต่แบงค์จะมองความเสี่ยงก่อนเลยถ้าเขาเห็นว่าธุรกิจมีความเสี่ยงเขาไม่ให้หรอกเขาบอกให้คุณกลับไป revise แผนใหม่ซึ่งนั่นให้เรากลับมาทบทวนตัวเองด้วย
เราก็เลยมักจะถูกปฏิเสธมากกว่าอนุมัติซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
เพราะปกติธุรกิจที่ success ก็จะมีอยู่ประมาณแค่ 10% เท่านั้นแบงก์ก็เหมือนไปเป็นครูใหญ่ใจร้ายที่จริงๆหวังดี
ถ้าแบงค์มองแบงค์เนี่ยคือเขาเป็นคนมีตังค์และเขาเป็นคนที่แบบกล้าบอกพี่ต่อว่าพี่แผนพี่มันยังไม่ work พี่กลับไปทำใหม่ถ้าให้ไปปุ๊บเละทั้งคู่ผมก็เละคุณก็เละในการขอสินเชื่อวินไม่อยากให้คิดว่าเราเดือดร้อนแล้วเราก็ไปขอจริงๆแล้วเนี่ยเงินเนี่ยมันควรที่จะมาใช้หมุนเวียนในธุรกิจหรือลงทุนเพื่อต่อยอดเพราะฉะนั้นน่ะเราควรจะเข้าใจภาพรวมทางการเงินของเราทั้งหมดก่อน
ฉะนั้นมาที่คำถามแรกเลยว่าปัจจัยอะไรหรือวัตถุประสงค์อะไรที่คนแบบเราถึงต้องไปขอสินเชื่อ
วินแบ่งออกเป็น3วัตถุประสงค์จุดประสงค์ในการขอสินเชื่อคือ1ขอเพื่อสร้างธุรกิจขอเพื่อสร้างธุรกิจใหม่เลย
ไม่เคยทำธุรกิจเลยเป็นพนักงานประจำเจ๊งจากธุรกิจหนึ่งจะมาเริ่มอีกธุรกิจหนึ่งไอเนี่ยเรียกว่าสร้างธุรกิจ
2ขอเพื่อขยายธุรกิจ
เรามีร้านกาแฟร้านนี้อยู่แล้วพอดีเฮ้ยคนมาเยอะไว้มีโอกาสที่จะทำครัวได้กู้สร้างครัวกู้ทำห้องสัมมนาเพิ่มไอ้นี้เรียกว่าขยายหรือกู้เพื่อขยายสาขา
ถูก 3อันนี้กู้เพื่ออยู่รอดหรืออุดรอยรั่วของตัวเอง
มีร้านกาแฟร้านนี้อยู่แล้วกระแสเงินสดเป็นลบขายได้ทำไมกำไรมันไม่เหลือลูกค้าไม่ค่อยมีต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้นเริ่มเจอสิ่งที่เรียกว่าหมุนเงินไม่ทันต้องการสินเชื่อเข้ามาเพื่อโปะข้อแรกสร้างธุรกิจจะเริ่มทำร้านอ่ะแบงค์ไม่ปล่อยหรอกผมเองก็เป็น10
ถูกต้อง
ปีที่แล้วอยากทำร้านคุยกับธนาคารธนาคารบอกว่าก็ ไม่มีอ่ะไม่ให้อ่ะ
เขาไม่ได้ให้อนุมัติสินเชื่อบนความตั้งใจและความขยันของเรา
<laughs> ไม่งั้นนะแม่งได้ทั้งประเทศละ
เออ ทุกคนมี
อนุมัติตามความตั้งใจดูดิ
ใช่
passion เยอะกูให้เยอะ
ถูกเดินพี่ต่อเดินเข้ามามี passion อย่างเงี้ยเขาไม่ได้อนุมัติให้บนนั้น
แต่ผมตั้งใจนะ
เก็บความตั้งใจพี่ไว้ก่อนเพราะว่าทุกคนทำธุรกิจมีความตั้งใจหมดแต่จำเลยนะคะว่าหลักของการที่แบงค์จะให้คือหลักความเชื่อใจเขาต้องเชื่อว่าคุณจะคืนเงินเขาได้จะใช้เงินลงทุนเท่าไหร่จะขายได้เท่าไหร่จะมีคนมากินร้านพี่จริงๆหรอแล้วพี่
เขาต้องมั่นใจว่าเรา มีแผนธุรกิจมีความรู้ธุรกิจมีประสบการณ์เรื่องนี้ที่แน่นมากพอ
ถูกแล้วสุดท้ายคือถ้าไม่มีคนเข้าร้านอ่ะพี่จะมีเงินมาจ่ายหนี้เขาไหมถ้ามีเงินเราก็ไม่ได้มาขอแบงค์ถูกไหม
ใช่
แต่แบงค์กลับจะมองว่ามันเสี่ยงนะถ้าสมมติคุณขายไม่ได้เลยคุณก็ไม่มีเงินคืนเรา
อาจจะสมมุติผมบอกว่าผมมีเงินทุน 50% ละ แต่ผมอยากเติมความมั่นใจขอธนาคารด้วย
เขาก็จะกลับไปดูที่ feasibility หรือแผนธุรกิจว่าสมมติว่าพี่จะลงทุนร้านเนี้ย5ล้านบาทพี่มี2ล้าน5แล้วอีก2ล้าน5เนี่ยพี่จะมีรายได้ต่อเดือนจริงๆอ่ะเท่าไหร่แล้วมี cash flow นะไม่ใช่กำไรนะ cash flow จ่ายหนี้เขาได้ไหมธุรกิจ
สุดท้ายไม่ว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรก็ตามความรู้ธุรกิจพื้นฐานโครงสร้างต้นทุนโครงสร้างรายได้โครงสร้างค่าใช้จ่ายต้องรู้
ใช่
เพื่อคุยกับแบงก์
ถูกต้องค่ะแต่ถ้าเราอยากเริ่มเลยอย่างของวินอ่ะวินก็จากพนักงานประจำแล้วก็เริ่มมาทำธุรกิจแล้วทำธุรกิจแบบหลัก50ล้านด้วยวินใช้วิธีการโดยการที่สร้างความไว้ใจให้กับแบงก์โดยการซื้อแฟรนไชส์
มันไม่เหมือนกับการเริ่มต้นธุรกิจหรอ
แฟรนไชส์คือเขาทำ success มาแล้วเขาประสบความสำเร็จมาแล้วแฟรนไชส์ที่ทำ MOU กับแบงก์คือแบงก์ก็จะเห็นแล้วว่าแฟรนไชส์แข็งแรงถ้าเธออนุมัติแฟรนไชส์ให้คนเนี้ยแสดงว่าเธอต้องเห็นว่ามันรอดเว้ย
ธนาคารฉันก็เติบโตด้วยนะถ้าฉันจับมือกับเธอ
ถูกเพราะฉะนั้นคือวินเลยเลือกแฟรนไชส์ที่เป็นแบรนด์ที่มั่นคงแข็งแรงและทำ MOU กับแบงก์คือวินก็ไปเลือกแฟรนไชส์ปั๊มนั่นแหละทีเนี้ยแบงก์เขาไม่ได้เชื่อเราอย่างเดียวเขาเชื่อเจ้าของแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซอร์
เพราะเขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่ใครนะที่ปั๊มเนี่ยจะอนุมัติปั๊มวิเคราะห์ละเอียดกว่าธนาคารอีก
ถูก
เพราะปั๊มเขาไม่อยากเปิดแล้วก็ต้องปิด
ใช่
ไม่มีลูกค้า
ใช่แล้วแฟรนไชส์อย่างหนึ่งอ่ะพี่มันมีสถิติจุด success ว่ามันรอดหรือมันไม่รอด
อ๋อ เขาเรียกอะไร proven record มันมีอดีตที่ตรวจวัดได้แต้มบุญเก่าเขามีแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่อยากซื้อแฟรนไชส์อ่ะก็เราอยากทำร้านตัวเองอ่ะแต่เข้าไปคุยกับธนาคารแล้วก็เขาก็ไม่ให้อ่ะ
ใช่ ทำธุรกิจเท่าที่ทุนตัวเองมีไปก่อน
มี 5,000 บาทก็เริ่ม 5,000 บาท
เริ่ม 5,000 บาท
มี 10,000 ก็เริ่ม 10,000 มี 100,000 ก็เริ่ม 100,000
ถูกต้องเริ่มด้วยทุนทรัพยากรที่เรามีอย่างจำกัดแล้วลองดูซิว่า 100,000 เนี่ยมันจะทำอะไรยังไงได้บ้าง
ไม่ว่าจะเป็น 5,000 100,000 หรือ 1 ล้าน มันจะเริ่มให้เราได้เรียนรู้โครงสร้างต้นทุนเรียนรู้ธุรกิจมากขึ้นแล้ววันที่เราเข้าไปคุยกับธนาคารเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ละ
ใช่
ถูกไหม
แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเริ่มด้วยเงิน 5,000 10,000 100,000 และไอ้ 100,000 เนี่ยเราต้องลงทุนอะไรยังไงแบบไหนจะได้เงินคืนกลับมาเท่าไหร่ยอดขายเท่าไหร่อันเนี้ยวันที่เราไปคุยกับแบงก์อ่ะเราจะเห็นภาพนี้ชัดและเราจะเล่าให้เขาฟังได้อย่างชัดเจนเลยว่าที่ผ่านมาเราเจออะไรมาแล้วเราทำอะไรมาและครั้งนี้เราจะเติบโตไปได้ยังไง
อีกเรื่องหนึ่งที่เวลาเราจะขอสินเชื่อเดี๋ยวนี้ธนาคารขอคือ ประวัติเจ้าของธุรกิจเขียนให้ละเอียดที่สุดเลย
ใช่
เกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวค่ะเพราะว่าเขาจะดูว่าคุณมีประสบการณ์ไหมคุณแบบจะทำธุรกิจนี้ไปรอดหรือเปล่าเพราะว่าธุรกิจมันขับเคลื่อนด้วย
คน
คือเขาจะดูว่าถ้าไม่มีประสบการณ์แล้วมันจะไปรอดได้ไงมันไม่เคยทำเรื่องนี้มาแล้วเราจะเอาเงินไปลงกับคนที่ไม่เคยทำหรอ
อีกเรื่องนึงที่ผมเคยได้ยินคือธนาคารจะถามอย่างเดียวว่ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันไหม
หลักทรัพย์เนี่ยสำหรับวินนะเป็นแหล่งชดเชยความเสี่ยงแต่ไม่ใช่ประเด็นหลักที่แบงก์อยากได้ไม่งั้นคนมีที่ดิน100 ล้านก็กู้เงินได้100 ล้านแล้วตอนวินทำธุรกิจปั๊มน้ำมันวินไม่มีหลักประกันเป็นของตัวเองนะเช่าที่ทำปั๊มด้วยใช้บสย.มาเป็นคนค้ำให้แต่แบงค์เชื่อไงว่าแผนมันได้มันจ่ายหนี้คืนได้แล้วหลักประกันเลยเป็นเรื่องรองและตอนนี้ก็มีสินเชื่ออย่างธนาคาร
โอเค
SME D Bank มีสินเชื่อหลาย product โปรแกรมมากที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์มาค้ำประกันก็ขอสินเชื่อได้
อ่ะจริงจริงจริง
และไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจถึง3 ปีก็ขอได้เป็นแบงค์ที่แบบเข้าใจผู้ประกอบการถูกต้อง
ปีเดียว ปีเดียวก็ขอ
ใช่
ข้อที่สองขยายธุรกิจ
อยากขยายสาขาอยากทำครัวกลางอยากทำอะไรธุรกิจให้มันดีขึ้นตรงนี้เราสามารถคุยกับแบงค์ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ SME ขาดคือเราเห็นภาพการเติบโตแต่แบงค์อาจจะมองตัวเลข
อย่าลืมนะว่าแบงก์อ่ะไม่ได้อินกับธุรกิจแบงก์วิเคราะห์ทุกอย่างผ่านตัวเลขและเหตุผล
ถูกต้อง
ซึ่งเดี๋ยวนี้การอนุมัติสินเชื่อส่งข้อมูลไปที่ headquarter ส่วนกลางหมดแล้ว
ถูกต้อง
ฉะนั้นพอใส่ตัวเลขเข้าไปมันคำนวณอ่ะมันจะไม่มี bias ว่าอุ้ยธุรกิจชากำลังเติบโตฉันให้เธอดีกว่า
ใช่
ไม่มี
ต้องบอกว่าเราเห็นภาพการเติบโตแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเพิ่มเลยสำหรับคนกลุ่มนี้คือทำงบการเงินอาจจะไม่ใช่งบการเงินบริษัทยิ่งใหญ่แต่ต้องมีบัญชีรายรับรายจ่ายแหละให้เขาเห็นเทียบกับ statement
แล้วถ้าเราทำสองบัญชีอ่ะ
จะทำ5บัญชีก็ได้แต่ขอให้อันไหนอ่ะเป็นอันที่เราใช้ในการวางแผนธุรกิจเพราะงบการเงินของธุรกิจอ่ะไม่ว่าจะเป็นบัญชีเล็กบัญชีใหญ่มันคือทิศทางในการนำทางเราไปถึงเป้าหมาย
แต่ถ้าทำบัญชีเดียวได้ความน่าเชื่อถือก็จะมากขึ้น
ถ้าทำบัญชีเดียวได้แสดงว่าคุณมีความรู้ทางการเงินคุณมีวินัยใน
และคุณจริงจังจริงๆอ้าวอันนี้คะแนนจะดี
คุณโปร่งใสและคุณจริงจัง ดี
บัญชีเดียวได้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้หมายถึงถ้าเป็น2บัญชีจะคุยกับธนาคารไม่ได้
ใช่ ใช่
แต่มันต้องเห็นความตั้งใจนะว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งฉันอยากจะทำให้มันถูกต้องอ่ะ
ถูกต้องจากที่วินเคยอยู่แบงก์อ่ะเจ้าของธุรกิจที่เข้าใจเรื่องงบการเงินเข้าใจเรื่องการเงินกับเจ้าของธุรกิจที่ยังไม่เข้าใจและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบัญชีอ่ะอัตราการเติบโตของเขาแตกต่างกันเพราะว่าแบงก์ต้องการคุยกับเจ้าของธุรกิจที่เข้าใจเรื่องนี้เวลาคุยมันจะภาษาเดียวกัน
อืม
มันจะคุยกันง่ายบีไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปทำบัญชีให้บัญชีทำก็ได้แต่สิ่งที่เขาทำมาให้เราอ่ะอ่านให้เป็นรู้ให้ได้ไม่มีใครรู้จักธุรกิจเราได้ดีเท่าตัวเราไม่มีใครรู้จักเรื่องเงินได้ดีเท่าตัวเรา
อ่ะ ขยายธุรกิจต้องวางงบการเงินทำบัญชีแล้วอะไรอีก
มีแผนในการใช้เงินว่าสมมุติถ้าคุณจะขอเงินแบงค์10 ล้านเนี่ยคุณจะเอาไปลงทุนกับอะไรพี่ต่อสมมติพี่ต่อจะขอเงินแบงค์10 ล้านแบงค์จะถามว่าพี่ต่อไปทำอะไรยอดขายคุณจะโตขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วคุณจะมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนไหมแล้วสุดท้ายเขามาถามว่ามีหลักประกันให้หรือเปล่า
มันเรียกว่าอะไรการทำคาดการกำไรและขาดทุน
ถูกต้องแล้วเพื่อดูว่าถ้าสมมุติพี่ต่อประมาณการมาว่ายอดขาย10 ล้านจ่ายหนี้ได้ว่ะแต่ถ้ายอดขาย7 ล้าน
จะยังโอเคไหม
มันยังจ่ายหนี้ได้อยู่ไหมเพราะฉะนั้นการ run scenario ควรจะ run ออกมาเป็นแบบ
worst case
worst case base case แล้วก็ best case ถ้าคนเพื่อที่จะขออุดรอยรั่วหรือเพื่อให้รอดเนาะเขาจะชอบมีคำถามว่าทำไมต้องควักเงินตลอดเลยทำไมเงินเราไม่เหลือสักทีทำธุรกิจมาตั้งนานแล้วทำไมยังขอสินเชื่อไม่จบไม่สิ้นทั้งที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่มเลยคนกลุ่มนี้จะ จากที่วินเคยเจอนะจะไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าไม่ค่อยเห็นแผนการเงินของตัวเอง
แต่ถ้าเรายังอยากจะได้เงินกู้จากธนาคารอยู่อะ
โอเค
เราควรจะต้องทำยังไง
อย่างแรกก่อนเลยนะพี่ต่อคืออันนี้คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มา consult วินเยอะมากคืออย่างหนึ่งคือถ้าวันนี้ใครยังไม่ไปถึงตรงนั้นแต่เริ่มรู้สึกแล้วว่าทำไมต้องควักตลอดมันไม่เห็นบรรทัดสุดท้ายสักทีอ่ะอยากให้ทำแผนการเงินคือคุณจะเห็นภาพชัดต่อให้ไม่ไหวเราจะรู้ว่ามันไม่ไหวแล้วมันจะมี solution ทางเลือกถ้าพูดถึงในมุมแบงก์อะพี่บางคนไม่มี solution แล้วสิ่งที่เขาทำคือติดเครดิตบูโรก็คือจ่ายหนี้ไม่ได้หรือต้องไปปรับโครงสร้างหนี้ถ้าเขามีหนี้เดิมอยู่แล้วแต่ถ้าวันนี้เราที่ผ่านมาเราใช้เงินทุนตัวเองมาตลอดเลยแล้ววันนี้เราเริ่มแบบทุนเราเริ่มหมดแล้วเราต้องเริ่มขอแบงก์แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือต้องเห็นก่อนว่าตรงนี้ตัวเองมีความแข็งแรงไหมมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนแบงก์ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าแบงก์ดูอะไรล่ะแบงก์เห็นอะไรล่ะในตัวเลขของเราอ่ะเห็นอะไรในเอกสารของเราอ่ะมันจะทำให้เรารู้เลยว่าการที่เดินเข้าไปแบงก์ครั้งนี้แบงก์จะให้หรือเปล่า
ไม่ได้ให้ครั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่ให้ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
เรามีโอกาสกลับมาปรับอะไรบางอย่างของเราได้
ใช่เราจะปรับได้ต่อเมื่อเรารู้ว่าจุดอ่อนของเราอ่ะมันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้อยากรู้ว่าสินเชื่อของธนาคารหรือเงินกู้ปกติมันมีกี่ประเภทคร่าวๆบ้างเผื่อให้คนที่ดูทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่าวิในแต่ละ stage ของธุรกิจอ่ะมันมีสินเชื่ออะไรที่แตกต่างกันบ้าง
ประเภทเงินกู้เนาะเราแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือระยะสั้นกับระยะยาวระยะสั้นเนี่ยใช้หมุนเวียนในธุรกิจนะระยะยาวเนี่ยใช้สำหรับการลงทุนสร้างร้านซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์พวกนี้คือระยะยาวทีนี้ระยะสั้นมันก็จะแบ่งออกเป็น OD PN อีก
OD เป็นไง
OD ก็คือเป็นเงินเบิกเกินบัญชีก็คือจ่ายเช็คออกให้สำหรับซัพพลายเออร์ซื้อของใช้ด่วนจ่ายค่าเงินเดือนลูกน้อง
กู้มาเพื่อใช้หมุนเวียนตรงนี้
ใช้หมุนเวียนตรงนี้
ซึ่งวงเงินก็จะไม่เกินจากที่เราใช้ปกติอยู่แหละ
วงเงินก็จะไม่เกินจากการหมุนเวียนในแต่ละเดือน ทีนี้ PN ก็คล้ายๆ OD แหละแต่ PN เนี่ยแบงค์เนี่ยจะให้เบิกต่อเมื่อคุณมีเอกสารมาแนบมันไม่เหมือน OD นะ OD เนี่ยคุณเซ็นเช็คเบิกจ่ายใครก็ได้แต่ PN อ่ะคือเขาควบคุมการใช้
เช่นเรารู้ว่าเรากำลังจะทำธุรกิจแบบนี้และเราอ่ะจะได้เงินลูกค้าก้อนนี้มาแต่เราได้เครดิต60วันเราโดนเครดิต60วันแต่เราต้องจ่ายบางอย่างออกไปก่อน
ใช่
มันเริ่ม cash flow เริ่มมีปัญหาละ
ใช่
เราเอาไอ้ ใบวางบิลอะ
ใบวางบิลก็ได้ใบเสร็จก็ได้ใบแจ้งหนี้ก็ได้
แต่ต้องพิสูจน์ได้ว่าจริงๆนะ
ใช่
แล้วเผลอๆไอ้บริษัทที่เราวางบิลอาจจะต้องดูมีความน่าเชื่อถือหน่อยป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะวงเงินระยะยาวคือใช้สำหรับสร้างร้านเครื่องจักรอะไรเงี้ยอันนี้ต้องเป็นเงินกู้ระยะยาวคือแบงค์จะให้เรามา1ก้อน5ล้านบาทอ่ะแล้วพี่ก็ผ่อนแบงค์คืนนะ7ปีเดือนละ 70,000 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเพื่อใช้สำหรับการลงทุนระยะยาวแต่ทีเนี้ย product โปรแกรมแบงค์อ่ะพี่ต่อมันมีเยอะมากเดี๋ยววินจะยกตัวอย่างให้ดู
เอาเริ่มต้นแล้วกัน
อ่ะเริ่มต้นสำหรับธุรกิจขนาดเล็กถ้าเป็นของ SME D Bank จะเป็น product โปรแกรมปลุกพลัง SME อันเนี้ยคือเขาออกแบบมาให้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจเพราะว่าเป็นบุคคลธรรมดาก็ขอสินเชื่อได้
รายได้ไม่เกิน2ล้านบาทแต่เริ่มต้นธุรกิจไม่น้อยกว่า1ปี
ใช่นับรวมประสบการณ์เจ้าของด้วยนะ
แสดงว่าเกิดเราเป็นร้านบ้านๆอะไรมาตลอดแต่วันนี้เราจะขยายร้านให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงเขาไม่ได้นับตอนที่เราเริ่มจะทำร้านใหม่นะเขานับตั้งแต่ประสบการณ์
อืม ใช่
day one เลย
ถูกต้อง
พรูฟให้ได้โซเชียลมีเดียยอดขายจาก POS อะไรก็ตามที่บอกเขาได้ว่าฉันเริ่มธุรกิจมาเกิน1ปีแล้ว
ใช่ ใช่แล้วข้อดีที่วินบอกว่าเขาออกมาแล้วเข้าใจผู้ประกอบการคนเริ่มอ่ะคือไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันและ grace period ให้12เดือนคำว่า grace period คือพี่ไม่ต้องจ่ายเงินต้นกับดอกเบี้ยคืนเขาใน12เดือนแรกพี่เอาเงินไปลงทุนในธุรกิจแล้วหมุนกลับขึ้นมาได้ใช่
จริงเหรอ อ๋อเฮ้ยนี่ดีนะ
แล้วค่อยมาจ่ายเดือนที่13
ภาระเราเบาลงไป12เดือนอะตั้งหลักให้ได้ก่อนแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น
ถูกต้อง
3% ต่อปีคงที่3ปีแรก
ถูก ถูกพี่สินเชื่อบุคคลนะถ้าแบบบัตรเครดิตหรือส่วนบุคคลนะไม่มีหลักประกันนะดอกเบี้ย 16-22% อันเนี้ย 3% ต้นทุนทางการเงินถูกมากถ้าเราเข้าใจ
3% คิดได้ไหมว่าเราจะได้กำไรมากกว่า 3%
แน่นอนอยู่แล้วพี่ปีหนึ่งนะปีหนึ่งพี่จะทำกำไรไปได้ 3%เลยเหรอ
ถ้าเราวางโมเดลธุรกิจแล้วกำไรไม่เกิน 3% น่ะก็อย่าทำนะ แล้วเป็นเงินกู้ระยะยาวระยะเวลากู้ยืมไม่เกิน10ปียาวมากนะ
ใช่ อ่ะ ยาวมาก
คือถ้าเรากู้ได้ล้านห้า10ปีนี่คือผ่อนเดือนละหลักพันอะอันต่อมาสินเชื่อ Beyond ติดปีก SME คำว่าติดปีกคือคุณเตรียมบิลละ
ถูก
ถูกป่ะวงเงินสูงสุดอันเนี้ยอัปเกรดขึ้นมาเป็น15ล้านบาทแต่ยังดอกเบี้ย 3% ต่อปีเหมือนเดิมคงที่ 3 ปีแรก
ดอกเบี้ยถูกมาก แล้วก็ grace period ให้ด้วยคือ12เดือนแรก
แล้วก็เขาบอกประเภทสินเชื่อจะเป็นเงินกู้ระยะยาวหรือเงินทุนหมุนเวียนหรือ PN ได้
ใช่และในการลดต้นทุนทางการเงินอย่างหนึ่งของเจ้าของธุรกิจนะพี่ต่อคือการรีไฟแนนซ์ธุรกิจ เพราะว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยเราจะได้ทั้งต้นทุนดอกเบี้ยที่ถูกลงวงเงินเราจะได้เพิ่มมากขึ้นมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่สามารถปลดล็อกได้ด้วยของ SME D Bank อะพี่เขาจะมีสินเชื่อ SME Refinance วงเงินสูงสุด50ล้านบาทแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอะแค่ 2.99% ต่อปี
โอเค
กู้ได้สูงสุด15ปีอะสมมุติว่าถ้าเราอะเคยผ่อนจากที่เดิมอยู่แล้วใช่ไหมเดือนละ 500,000 บาทวงเงินเราเมื่อก่อนเราเคยกู้แบบ50ล้านเราผ่อนเดือนละ 500,000 สมมุตินะแต่ทีนี้เราจ่ายหนี้แบงก์เดิมไปแล้วอะ4ปีวงเงินเราลดลงแล้วเราก็ย้ายมาที่แบงก์ใหม่ทั้งก้อนยอดผ่อนเราน้อยพอยอดผ่อนเราอาจจะเหลือเดือนละ 300,000 พี่มี cash flow กลับเข้าธุรกิจเดือนละ 200,000 แล้วนะ ที่เป็นต้นทุนทางการเงินที่ไม่มีดอกเบี้ย
เออ
2ดอกเบี้ยเขาถูกด้วย
อืม
บางครั้งเนี่ยการที่เราแบบบริหารจัดการเงินบริหารจัดการหนี้ได้ มันทำให้ cash flow ในธุรกิจเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ แค่เราเข้าใจเรื่อง Product Program แค่เราเข้าใจเรื่องนี้
สรุปวันนี้ที่ชวนวินมาเพราะรู้สึกว่าช่วงเวลาวันนี้คนต้องมีสิ่งที่เรียกว่าทางเลือกให้กับธุรกิจกับทางเลือกให้กับชีวิต การที่เราเข้าใจเครื่องมือทางการเงินก็เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับชีวิตอย่างหนึ่ง แต่คำว่าเครื่องมือทางการเงินมันเป็นแค่ tools เรามี tools ที่ดี แต่เราไม่มีองค์ความรู้ที่ดี เราก็ไม่สามารถใช้ tools ที่ดีได้ ฉะนั้นรู้จักเครื่องมือทางการเงินไม่พอ ต้องมีความรู้ธุรกิจแล้วรู้จักการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจด้วย
ใช่
สุดท้ายวินฝากอะไรหน่อย
ฝากทุกคนว่าในการแบบขยายทำธุรกิจ ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงที่มันขาดสภาพคล่องต้องการเงินทุน หรืออยู่ในช่วงที่เราจะขยายธุรกิจเนาะสิ่งหนึ่งที่เราจะคุยกับนักลงทุน หรือคุยกับแบงค์ได้ คือแผนการเงินของธุรกิจ สินเชื่อหรือเงินกู้วินมองว่ามันเป็นทุน มันเป็นเครื่องมือ หลายคนกลัว แต่นักธุรกิจใหญ่ ๆ หลายคนมองแค่ว่าเนี่ยมันคือเงินทุน เขามีความรู้สิ่งหนึ่งที่จะกำจัดความกลัวได้คือมีความรู้เรื่องการเงิน มีความรู้เรื่องการบริหารจัดการหนี้และใช้เงินก้อนนี้ทำธุรกิจให้เติบโตได้ แบบไม่ต้องรอเก็บเงิน
ช่องทางความรู้อย่างหนึ่งก็คือช่องทางของวินเองแหละ สร้างธุรกิจโดยไม่ใช้เงินตัวเองสไตล์วินวินก็เดี๋ยวแปะลิงก์เข้าไปติดตามพูดคุยกันได้ ก็ถ้าใครสนใจอยากพูดคุยในเรื่องของสินเชื่อ ต่อให้ยังไม่ต้องการสินเชื่อวันนี้ในมุมผมนะ พูดคุยไปก่อนเลย สามารถติดต่อ SME D Bank ได้จากลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้ หรือสามารถโทรหา call center 1357 ได้เลย หรือจะ add ไลน์ OA ก็ได้เดี๋ยวแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้เช่นเดียวกัน วันนี้อย่าหนีเรื่องหนึ่งในการทำธุรกิจที่เราหนีไม่ได้คือเรื่องตัวเลข ฉะนั้นถ้าหนีไม่ได้ลองวิ่งสู้กับมัน ชนะมันครั้งเดียวชนะมันตลอดชีวิตเหมือนกันครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ ขอบคุณวินครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ต่อ